มื้อนี้ฮ้อยวงเดือนพายางทวนบ่
ครับผมเราก็จำได้แล้วเบิ่งในคลิปช่องพันเก้าร้อยแปดประจำเนาะ
พระเอกช่องพันเก้าร้อย
<laughs> นี่
ฮ้อยวงเดือนสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสนใจโคกระบือทั่วโลกทั่วประเทศครับผมเออ
เช้านี้เขาอยู่ไสครับฮ้อยวงเดือนครับ
เอ่อณเวลานี้อยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับผม
ห้อยออดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้งัวงามมาสองตัว
ครับ
เอาอีหลาตัวนี้ก่อน
อีหลาตัวนี้ ว่างใดที่เอาแบบใดครับ
เอาราคาก่อน
ราคาเต
ครับ
สี่สิบเจ็ดห้าร้อย
นี่เกียร์ห้าร้อยความสูงความสูงครับ
ครับ ความสูงมันร้อย
ร้อยห้าสิบขึ้นอยู่เนาะ
ร้อยสี่สิบแปด
เป็นงัวสาว
สี่สิบแปดบวกครับแต่ว่ามันทับวันที่สองครับมันได้ได้สิบมื้อ
เป็นงัว ทับแล้วเตีย ได้พ่อท่านไหนลงให้เพื่อนนะ
อ๋อพอจักบักใดอยู่ในปัญหารถนะเบิ่งดูย้ายบักหยัง
เอกสารมียื่นบ่ครับอ่ะขอเอกสาร
เอาใบมันมาดู สี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
ราคานี่ล้มทรงน้อยเนาะ ส่งฟรี
เอาได้ครับคันบ่ไก่อ่ะ
ร้อยกิโล ร้อยกิโลส่งฟรีครับ
ครับ คันอยู่แถวจังหวัดชัยภูมิยังครับ
ที่เปิ้นเอกเลยครับนะ ทับได้จาก
มันทับได้สิบมื้อ
ทับได้สิบเมื่อ
วันที่สองมื้อนี้วันที่สิบสอง
เอ่อล้อรุ่นล้อรุ่นล้อสาว ล้อพานรอบ
ทับวันที่สองครับ
ครับอ่ะ
หัวจะได้สิบมื้อ
ไม่ได้มีตำหนินะครับเนาะ
บ่บ่ครับ
รับประกันหากอยากดังขอดัง
เออมีตำหนินี่ละสีหลายน้อยนึงหนามันกับ
สี่สิบเจ็ด
พอมันนะ
ต่อเราเลยครับนั่นนะต่อแฟนเราก็ได้
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับพร้อมส่ง
มาตัวที่สอง ตัวนี้ครับอันนี้ทองบ่ห้อย
ตัวนี้บ่บ่รับประกันครับ
อืมเพราะน้ำเข่ามา
ครับ ผมซื้อมาคือกัน
คิดว่าคิดว่าถ้าได้ลูกนี่ก็ที่ตัวที่สองน้อยเนาะ
ตัวแรก
เตี้ย
บ่ทันได้ลูกอย่างเกี้ย
โอ้แต่ว่าเขาดอเขาเนาะ
ครับครับ
ดอเขาสูงก็จะร้อยสามสิบห้าขึ้นเอาหมองว่าครับห้อยออด
มองมองว่าตัวนี้ว่าอยากหาหมื่น
หาเงินเอาเบอร์มาครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้าหกเจ็ด
ครับ
สองแปดศูนย์
ห้อยออด
ครับเกษตรสมบูรณ์
จากเกษตรสมบูรณ์เอาพี่น้องไปโทรหาเราไปพี่น้องกำลัง
ครับ
หุ่มอยู่ไปครับ พี่น้องกำลังมาต่อรองราคากับเราอยู่ ห้อยวงเดือนสวัสดีครับ พี่น้องมายาม
อ๋อครับผมครับผมอันนี้พี่น้อง
มาจากไสครับ
เพิ่นเบิ่งในในคลิปในนี่ล่ะ
โทรโทรหาเรา ผม ติดตามคุณหมอแล้วครับพวกเราก็
อืม
ว่า
มาจากไสนะครับ
มาแต่หน้าว่างครับ
นาวัง
หนองบัวลำพูเฮา
ลำบัวลำพูโอ้ออกจากบ้านจากหลวงครับ
บัวลำพูอยากได้
ก็เห็นงัวเห็นหยังติดแต่ซื้อก็เลยคิดว่าอยากมานะก็เลยเห็นพ่อเรานั่นอยู่
มื้อนี้มื้อนี้เฮามานี่คือมายามฮ้อยวงเดือนน้ำ
ครับผม
แล้วก็มาเบิ่งของนั้นบ่ครับ
ครับมาเบิ่งของน้ำเปลี่ยนแต่ซื้อก็สิ ตีรถขึ้นมาเมื่อนี้รถส่วนตัวมาครับ
อืม ตั้งเป้านี่เอายังครับมื้อน่ะ อยากได้อย่างครับตั้งเป้า
ก็ตั้งเป้ามาเอางัวครับผม
หัวบ่ครับ
ครับผม
หัวไปเลี้ยง
ครับไป เลี้ยงไปหมุนคือกันล่ะครับ
อืมอืมอ๋อออกจากบ้านตีสี่ไว้ดิครับตีใด
มาแต่ตีหนึ่งครับผม
โอ้ตีหนึ่ง
ครับ
โอ้ตีหนึ่งตีหนึ่ง
จับ จี พี เอส มา
จับ จี พี เอส มา
ดีแล้วดีแล้ว
ก็เลยโทรหาพ่อวงเดือนเรา
อยู่พุ่นนี่เขามีฟาร์มบ่ครับมีฟาร์มงัวบ่อยู่บ้าน
ครับมีขอกธรรมดาเนี่ยครับบ่ได้เฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่หรอกครับ
เป็นธรรมดา แต่ว่ากัถ้าพี่น้องอยากไปเลือกไปหาก็ได้บ่ครับ
ได้ครับได้
เอาเบอร์ติดต่อได้ครับเพื่อพี่น้องฟังทางพุ่น
ครับครับ
จะได้ไปหา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่สาม
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์แปด
ครับผม
หอยซ่าครับหอยซ่านาวังครับ
หอยสานาวังหนองบัวลำพูนะครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ
มีเฟซบ่ครับเพื่อพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นได้ติดต่อ
บ่บ่บ่มีเฟซครับมีมีไลน์มีอยู่ไลน์
ออกเฟซบ่มีเบอร์นี้เบอร์นี้เรียนไลน์แล้วบ่ครับ
ครับได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
มื้อนี้ห้อยวงเดือนพายางทวนบ่
ครับผมแต่ว่าเราชำนาญการนี่ดอก
เจ้
เดี๋ยวนี้พอดีพ่อกันเราก็ เราก็จำได้เราเบิ่งในคลิปช่องพันเก้าร้อยแปดประจำเนาะ
พระเอกช่องพันเก้าร้อย
<laughs> นี่แหละคุณหมอชวโรจน์
ครับ
ครับวันนี้ก็พี่น้องก็เบิ่งแล้วก็ได้ประโยชน์มีเหตุผลเนาะ
ได้เบอร์ได้หยังกับน้ำคุณหมอเนี่ยครับ
ครับผมครับผมวันนี้สำหรับมื้อนี้ย่างเบิ่งซื้อคันได้กะ รถนี่มันพอที่หาได้กี่ดอกเนี่ยจังเอารถนี่เราก็อยู่สวนนั่นเนาะ
ครับครับ
เราเราเอามาอีกตัวบ่
เราบ่ได้มาครับมื้อนี้
เออบ่ได้มาเอารถ
คุยกันกับเราแล้ว
เอารถอ่ะหาพี่น้องเอ่อน้ำวังหนองบัวลำพูเขาได้เจ้ารับผิดชอบส่งเราเด้อ ได้ได้บ่เป็นหยัง เออไม่ใช่ปัญหาเนี่ยหน้าตาก็ดีลูกก็หล่อ นี่เอาเออพูดก็เพราะเออใช้เดียวกันสิโอ้ยสบายใจสนะ
โอ้ครับครับครับ
กัน
เอาโชคดีเด้อโชคดีเด้อ สาเด้อ
ขอบคุณ
ครับ
เอาครับขอบคุณครับผ
อะไรพ่อ ครับครับ ขอบคุณคุณหมอครับ
ม
ครับครับครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ